อ่ะ อันนี้มาดู อันนี้ก็ของสวนบุญนุชเหมือนกันนะครับของสวนบุญนุช มะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์4นะไม่ใช่สีทองนะ ฮะน้ำดอกไม้เบอร์4ครับ นี่ครับ เป็นสวนผสมผสานนะครับ สวนบุญนุชไม่ได้ปลูกพืชเชิงเดี่ยวครับ มีทุกอย่างที่กินได้นะครับนี่ฮะ น้ำดอกไม้เบอร์4นะครับไม่ได้มีลูกเดียวหรอกครับนี่ครับ ไม่ได้โม้นะครับผม นี่ ดูครับ นี่ครับ ไม่ได้โม้นะครับผม ลูกจริงๆนะครับผมเนี่ย ดกนะครับ นี่ครับ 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 ดกนะครับ เนี่ย น้ำดอกไม้เบอร์4ครับผม นี่ครับ ไม่ได้โม้นะครับของจริงครับผม ของจริงครับของจริง นี่ครับ นี่ครับ น้ำดอกไม้เบอร์4นะครับ นี่ครับดกนะครับ สวนบุญยนุชนี่มีแบบผสมผสานนะไม่ได้ปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะ เป็นสวนแบบผสมผสานนะครับผม นี่ครับ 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 สวนบุญยนุชครับ นี่ครับไม่ใช่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับผม พืชผสมผสานนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ อันนี้น้ำดอกไม้เบอร์4เดี๋ยวเราไปดู มะม่วงพันธุ์ไต้หวัน ลูกสีแดงนะครับผม ลูกสีแดง พันธุ์จินซินนะ พันธุ์จินซินจากสวนบุญยนุชเป็นมะม่วงพันธุ์ไต้หวันครับผม นี่ครับ นี่ครับ จินซินนะครับผม นี่ครับ พันธุ์จินซินนะฮะ นี่ครับ จากสวนบุญยนุชนะครับ เนี่ยมะม่วง พันธุ์จินซินแต่ยังปีนี้ไม่ออกดอกนะ ปีนี้ไม่ออกดอก ออกดิ โอ้ ขอโทษทีครับ มะม่วงออกดอกเฮ้ยแมวนี่มะม่วงออกดอก จินซินออกดอก นี่บอกว่าไม่ออกออกแล้วนะ นี่ไงนี่ไงออกดอกแล้ว ออกแล้วครับออกแล้วครับจินซินครับเนี่ยพันธุ์นี้จินซินนะ เป็นพันธุ์จากไต้หวันครับ นี่ครับ เอาดอกแล้วครับ ลูกใหญ่สีแดง อมชมพูนะครับผม จินซินนะครับพันธุ์นี้ฮะ ลืมบอกไปว่าต้นพันธุ์ได้มาจากสวนลุงเนนะ บางบัวทองมา
ไม่ใช่ ของพี่สมชาย
ก็พี่สมชัยก็มาจากลุงเนนั่นแหละ นี่ครับ นึกว่าจะไม่แทงดอกเอ้ยแทงดอกแล้วนี่ นี่ครับ จินซินแทงดอกครับผม ดอกออกแล้วครับ
นี่ก็ดอกเหมือนกัน
โอ้ยนึกว่าจะไม่ได้ชิมแล้วครับปีนี้ อร่อยนะครับรสชาติดีมากเลย นี่ครับ ใช้ได้ครับ
ไอ้เนี่ยพอเปิดแล้วก็จะแทงทำ
จินซินนะไม่ใช่จินซิน ทางสวนบุญนุชเนี่ยมีนะฮะนี่ฮะ มะม่วงจินซินครับพันธุ์ไต้หวันนะของไต้หวัน นึกว่าจะไม่ได้ชิมแล้วปีนี้ อันนี้ก็ ตัวนี้เป็นงาช้างแดงนะ นี่งาช้างแดง นี่ครับงาช้างแดงครับ งาช้างแดงทางสวนบุญได้ปลูกไว้ ต้นพันธุ์นี้มาจากของลุงเน่ ลุงเสน่ห์ จากนนทบุรีนะนนทบุรี นี่ครับ นี่ มีทุกอย่างฮะ นี่ครับมะม่วงครับมะม่วง อันนี้งาช้างแดง งาช้างแดง นุ่นจินซิน ปีนี้งาช้างแดงไม่รู้จะออกดอกหรือเปล่า แต่จินซินออกแล้วครับ จินซินออกแล้ว ปีนี้ได้ชิมครับผม ครับ ได้ชิมครับ รู้สึกจะแทงยอด รู้สึกจะแทงดอกลาย ช่อกันนะครับผม ครับทางสวนบุญยนุชก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ